ตอนนี้ขอเน้นย้ำหน่อย วิธีการทำนะครับ กระดาษทำการขอทบทวนหน่อยนะครับ ขั้นตอนแรกของการทำกระดาษทำการก็คือ ให้เราเนี่ย นำข้อมูลจากงบทดลองเนี่ยมาใส่ลงไปนะครับ ตรงนี้นะมาใส่ลงไปในช่องงบทดลองนะครับ โดยการใส่เนี่ยต้องใส่ให้เท่ากันนะ ถ้าโจทย์ของเรานะครับอยู่ด้านเดบิต เวลาเราเอามาใส่ก็เอามาใส่ให้ถูกด้านเดบิตหรือเครดิตนะครับหรือเครดิตด้านนี้ แต่เวลาเราใส่นะลูกมีเทคนิคหนึ่งก็คือ อย่าพลาด ถ้าเราพลาดบัญชีไหนเป็นบัญชีหนึ่งมันจะเป็นงบการเงินที่ผิดแต่กระดาษการมันจะผิดรวนผิดไปหมดเลย ดังนั้นครับในโจทย์เนี่ยเขาให้งบทดลองมาเท่าไหร่ ให้เราใส่เท่านั้นนะครับให้ครบถ้วนนะเสร็จแล้วนะครับเราก็มาดูในช่องงบกำไรขาดทุนกับงบแสดงฐานะนะครับ ตรงนี้นะนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่แงนดูตรงนี้แงนดูตรงนี้นะครับนี่แงนดูประมาณตรงนี้นะครับถ้าเป็นงบกำไรขาดทุนจะแสดงหมวด 4 กับ 5 หรือรายได้กับค่าใช้จ่าย ถ้าเป็นงบแสดงฐานะตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้เนี่ยตรงนี้นะครับมันจะเอาข้อมูลนะครับมาจากสินทรัพย์หนี้สินแล้วก็ทุนก็คือหมวด 1 หมวด 2 หมวด 3 แต่พอมาเป็นหมวด 4 กับหมวด 5 เราจะเอามาใส่ตรงนี้ครับนี่เห็นไหมนี่เอามาใส่ตรงรายได้นะครับรายได้กับค่าใช้จ่ายนะครับตรงนี้เอามาใส่ตรงนี้